แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ มีคนแชร์มาว่าผมส่งมาตรา 33 มา 182 เดือน ต่อมาส่งมาตรา 39 อีก 7 ปีนะครับ เป็นเหตุให้บำนาญที่ได้รับนะครับ ตอนไปรับเนี่ยได้ 1,576 บาทนะครับ เขาเลยบอกว่ามันไม่ยุติธรรม ประเด็นนี้นะครับในปี 69 ทางประกันสังคมเองนะ ตามที่เขาวางมาตรการไว้เนี่ยเขาจะปรับนะครับวิธีการคำนวณใหม่ทำให้ได้รับบำนาญที่เหมาะสม เพราะนั้นไอ้บำนาญน้อยๆเนี่ยนะครับ ทุกคนก็จะ ได้บำนาญที่เหมาะสมกันนะจะไม่ใช่ได้น้อยเหมือนดังที่บ่นๆกันมาแล้วนะครับ แต่นี่ก็เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน นะครับ ผมส่งมาตรา 33 มา 182 เดือน แล้วก็ต่อมาตรา 39 อีก 7 ปีกว่าจะลาออกได้บำนาญเดือนละ 1,576 บาท มันไม่ยุติธรรมเลยนะครับก่อนอื่นนะเป็นกำลังใจให้นะครับกับคนที่ได้รับบำนาญน้อยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะคือผมเข้าใจเลยว่าบำนาญน้อยมันมีผลต่อการดำเนินชีวิตอะเพราะว่าบำนาญเนี่ยมันได้ตอนแก่นะครับเวลาเราแก่หรือเราอายุมากแล้วอะมันจะไปทำงานหรือหางานเหมือนกับหนุ่มๆสาวๆนะครับเหมือนกับสมัยก่อนที่เราเริ่มต้นทำงานใหม่ๆอะมันยากแล้วนะครับแล้วก็ ไม่ได้งานทุกงานนะครับจะเหมาะกับเรานะหลังเกษียณเนี่ยนะครับเพราะเราอายุเยอะแล้วใช่ไหมคนเขาจะรับเนี่ยเขาก็ต้องดูแล้วว่าเราจะทำงานเขาได้หรือเปล่า แล้วพอเราหยุดทำงานไม่ได้บำนาญมันก็ได้น้อยอีกนะครับเงินไม่พอกิน เงินเก็บก็ไม่มีอีกนะครับมันก็ต้องมีทางเลือกไม่เท่าไหร่ก็คือการเปิดธุรกิจเล็กๆนะครับหรือ ขายอะไรบางอย่างนะครับในการดำเนินชีวิตนะครับ ดำเนินชีวิตไป มันทำให้หลายคนอยากที่จะเลือกบำเหน็จนะครับแทนบำนาญเพราะอย่างน้อยๆนะครับถ้าเรามี3ขอมา3ขออนุมัติผ่านแล้ว การที่เราเลือกบำเหน็จมันก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่เราจะเอาเงินก้อนมาแล้วก็จัดสรรให้ แม้บำนาญนะครับถ้าเป็นบำนาญในภาวะมาตรา33ปกติที่เป็นฐานปกติเนี่ย นะได้ 4,000 5,000 เนี่ยนะครับโดยประมาณเนี่ยมันจะมากกว่าบำเหน็จในระยะยาวนะครับผมประเมินน่ะประมาณ4ปีกว่าๆยังไงก็เกินบำเหน็จที่เราจะได้รับ อยู่แล้วนะครับ ประมาณ4ปีเนี่ยคุ้มกับที่ส่งมาอะไรแบบเนี้ยนะครับคุ้มกับที่เราส่ง ประกันสังคมไปอยู่แล้วนะครับ บำนาญถ้าบำนาญมัน โอเคบำนาญมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับมันก็พอถูๆไถๆอ่ะ พอใช้ชีวิตได้แต่พอบำนาญ 1,576 บาทมันน้อยจริงแล้วก็มันน้อย จากการส่งนะครับมาตรา 39 เพียงแค่ไม่กี่ปีด้วยนะครับทั้งที่อาจจะส่งมาตรา 33 มาทั้งชีวิต บางคนส่งมา 30 ปีบางคนส่งมาเยอะเลยมาต่อมาตรา 39 แค่ 5 ปีฐานเปลี่ยนทันทีนะครับมันก็ ไม่โอเคอย่างตัวนี้นะครับตารางเนี้ยนะครับตารางด้านซ้ายเป็นฐานเงินสมทบ 15,000 ด้านขวาฐานเงินสมทบ 4,800 เห็นไหมฐานแตกต่างกันเลยอะนะครับ15 ปีได้ 3,000 ในขณะที่มาตรา 39 ได้ 960 นะครับ16 ปีได้ 3,225 มาตรา 39 ได้ 1,032 บาทนะครับ ต่างกันค่อนข้างเยอะแต่ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ รอดูแล้วกัน รอดูทาง กรรมการของประกันสังคม ว่าจะมีนโยบายอะไรหลังจากที่ ให้ข้อมูลนะครับในประเด็นนี้มาคือท่านน่ะเล็งเห็นนะครับ ท่านเล็งเห็นว่า มันไม่ยุติธรรมจริงแล้วก็มันมีปัญหาจริงนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันหน่อยนะครับเดี๋ยวเอาคลิปนี้มาดู
มาตรา 39 ถ้าคุณเคยส่งมาตรา 33 มาแล้วมาส่งมาตรา 39 คุณก็จะได้การคำนวณไปเนี่ย 4,800 บาทต่อเดือนนะครับเป็นฐานเงินเดือนแล้วเอาไปคูณกับ 20% นะครับเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายเอามาคูณซึ่งตรงนี้มีปัญหาก็คือว่าคนที่เคยส่งมาตรา 33 แล้วโดนเลิกจ้างตอนอายุสมมุติว่า 52 มาส่งมาตรา 39 เอง แทนที่ฐานเงินเดือนเนี่ยจะถูกคำนวณจาก 15,000 นะครับมาถูกคำนวณจาก 4,800 มาเป็นตัวเฉลี่ย บำนาญแทนที่เขาจะได้รับประมาณสัก 5,000 เขาปรากฏว่าเขาได้รับบำนาญเพียงแค่ 1,800 เพราะว่า ใช้ฐานเงินเดือน 4,800 บาทนะครับเพราะฉะนั้นอนุกรรมการมีมติเห็นชอบผ่านแล้ว นะครับว่าสูตรคำนวณบำนาญให้ใช้อยู่ที่เฉลี่ยทั้งชีวิต ของการสมทบคุณสมทบเฉลี่ยเท่าไหร่ให้ใช้เท่านั้นเพื่อความเป็นธรรมเพื่อป้องกันปัญหานี้นะครับเพราะเดิมทีฐานความคิดเนี่ยคือใช้สูตรคล้ายๆกับของข้าราชการเพราะข้าราชการเนี่ยเงินเดือนเพิ่มขึ้นตลอดคุณก็ใช้60เดือนสุดท้ายได้แต่กรณีของประกันสังคมมันมี2ปัจจัยคือคุณมีแคปเพดาน ที่ 15,000 และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือ คุณมีปัญหาเรื่องของการ ที่รายได้มันไม่สม่ำเสมอคนสามารถถูกเลิกจ้างได้คนสามารถที่ ไปส่งมาตรา 39 และฐานเงินเดือนลดลงเราจึงใช้สูตรใหม่ซึ่งจะทำให้ประกันสังคมมาตรา 39 เนี่ยคนที่มาสมทบในช่วงท้ายของอาชีพ สามารถที่จะเลือกรับสิทธิ์เงินบำนาญและได้รับ การคำนวณบำนาญอย่างเป็นธรรมนะครับก็เชื่อว่าจะทำให้คนที่อยู่ในมาตรา 39 เนี่ยได้รับเงินบำนาญสูงขึ้นนะครับประมาณ 30-40% นะครับนี่คือเป็นสิ่งที่เราผลักดันผ่านอนุกรรมการแล้วก็ หมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะเอาเข้าบอร์ดให้ได้ ในการประชุมรอบสุดท้ายของปีนี้วันที่ 24 ธันวาคมถ้าเอาเข้าได้ก็อาจจะถือว่าเป็นสัญญาณที่สร้างการเปลี่ยนแปลงได้ดีมากครับจ
นะครับดูคลิปไปแล้วใช่ไหมนะครับเพราะนั้น เราก็รอลุ้นละกันว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับเราทำได้แค่ลุ้นเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากไปกว่านี้นะต้องพูดกันตรงไปตรงมาเราทำได้แค่เป็นกระบอกเสียงผมมาทำได้เป็นแค่กระบอกเสียงมาเล่าให้ฟังมาพูดให้ท่านฟังแค่นั้นเองนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา 40 นะครับมาตรา 33 มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ